หัวข้อที่3นะคะก็คือ ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศกับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน ลักษณะภูมิประเทศก็คือลักษณะของพื้นที่ที่มีระดับความสูงต่ำแตกต่างกันไป เช่น ภูเขาที่ดอนที่ราบที่ลุ่มและชายฝั่งทะเลนะคะ ต่อมาลักษณะภูมิอากาศก็คือลักษณะอากาศประจำถิ่นบริเวณใดบริเวณหนึ่งที่เกิดขึ้นประจำมาเป็นเวลานานนะคะ เช่นฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว นะคะ ต่อมานะคะภูมิประเทศที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน บางชุมชนอยู่ในพื้นที่ราบ พื้นที่ลุ่ม พื้นที่ภูเขา พื้นที่ปากแม่น้ำ และบริเวณชายฝั่งนะคะ ซึ่งลักษณะภูมิประเทศดังกล่าวจะส่งผลให้สิ่งแวดล้อมทรัพยากรทางธรรมชาติ วิถีชีวิต การประกอบอาชีพมีความแตกต่างกัน นะคะ ต่อมา เรามาดูนะคะว่า 1. ภูเขาสูงเป็นบริเวณที่มีความสูงและมีความลาดชันมากเนี่ยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นภูเขาสูงแล้วมีความลาดชันมาก ส่วนใหญ่เป็นเขตอนุรักษ์ป่าไม้สัตว์ป่า เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะคะ นอกจากนี้ความสูงชันของพื้นที่ยังส่งผลต่อวิถีชีวิตและการประกอบอาชีพ เช่นการปลูกพืชแบบขั้นบันได นะคะ ต่อมา ถัดมานะคะก็คือการดำเนินชีวิตของผู้คนที่อยู่บนภูเขาจะมีการเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันไดนี่นะคะ นักเรียนที่เป็นคุณครูก็ได้นำตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ ของภาคเหนือนะคะ ในการปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะ 2. ที่ดอนเป็นบริเวณที่มีความสูงและมีความลาดชันไม่มาก ช่วงฤดูฝนน้ำไม่ท่วมขังนาน แต่ในช่วงฤดูร้อนดินจะแห้ง ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชไร่ที่มีอายุสั้น และไม่ต้องการน้ำในการเจริญเติบโตมาก เช่น มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด นอกจากนี้บริเวณที่ดอนยังเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ เช่น โค แพะ และม้า รวมไปถึงการตั้ง บ้านเรือนหมู่บ้านและชุมชน นะคะ ต่อมา มาดูนะคะ 3. ที่ราบเป็นพื้นที่ที่มีความ ต่างระดับต่ำนะคะ มีพื้นที่ราบเรียบหรือเป็นลูกคลื่นนะคะ เล็กน้อย พื้นที่ราบหน้าน้ำหลากเนี่ยนะคะ อาจจะท่วมได้มักเป็นพื้นที่ที่ทำนา ทำการเกษตร และก็มีการตั้งถิ่นฐานที่หนาแน่น ที่ลุ่มนะคะ เป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าที่ราบ มักอยู่ถัดจากที่ราบลงมาสู่พื้นที่ชายฝั่งทะเล ที่ลุ่มมักเป็นพื้นที่น้ำขังเป็นบางเวลาและตลอดเวลา ส่วนใหญ่พื้นที่ดังกล่าว นะคะจะทำบ่อกุ้งบ่อปลาแล้วก็นาเกลือ นะ ต่อมาอันนี้นะคะเป็นปากแม่น้ำที่มีความสัมพันธ์กับการตั้งถิ่นฐานเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะเขาบอกว่าเป็นบริเวณที่น้ำไหลลงสู่ทะเลทำให้น้ำจืดจากแม่น้ำเนี่ยมาผสมกับน้ำเค็มเกิดเป็นน้ำกร่อยนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารจึงมีพืชน้ำชนิดต่างๆแล้วก็มีสัตว์น้ำที่ชุกชุมนะคะเหมาะแก่การประกอบอาชีพประมงน้ำกร่อยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและเป็นท่าเรือประมง นะคะอันนี้นะคะข้อที่6ก็คือชายฝั่งทะเลนะคะเป็นบริเวณ แนวชายฝั่งทะเลขึ้นไปบนบกมีความสวยงามบางแห่งเหมาะแก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะบางแห่งเหมาะแก่การประกอบอาชีพประมงอันนี้นะคะคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะว่าเนี่ยมีหาดทรายที่สวยงามทะเลที่สวยงาม มากนะจ๊ะ